คะ
แป๊บนึงนะคะลูก
มากันเยอะเลย
แป๊บนึงนะคะ แป๊บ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  ปิดแล้วปิดแล้ว พร้อมนะ เก๋จ๋า
จ้าพี่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้เก๋เล่าถึงอาการของคุณพ่อก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณพ่อไม่สบายเป็นอะไร
คุณพ่อไม่สบายเป็นอะไรคะ พ่อป่วยเป็นโรคเกาต์อะค่ะ ใช่ก็คือมันจะมาทุกช่วงที่พ่อกินของอร่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาการคือ
อืม
เรียกว่ากรดยูริกใช่ไหมคะที่เวลาทานอาหารแล้ว ค่ะเวลาทานอะไรอร่อยอร่อย ในโลกนี้ที่เขาไม่ชอบมันก็จะเกิดอาการแล้วก็จะ ปวดตามข้อตามอะไร
อืม
ใช่อาการของพ่อเป็นประมาณนี้ค่ะ
ด้วย คุณพ่อมีแค่โรคเกาต์โรคเดียวใช่ไหมคะไม่ได้โรคแทรกโรคอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไม่มี
พ่อไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นแต่ที่หนูเห็นคือพ่อเป็นหนักมากเหมือนกันเพราะว่า คือ เขาเป็นคนรักอิสระมากๆค่ะคือมีช่วงที่อยากจะพาพ่อไปรักษาแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากรักษาด้วยตัวเขาเอง เขาก็จะโทรมาคุย เขาเวลาเขามีอะไรเขาจะโทรมาคุยมีอะไรอยากได้อะไรเขาจะโทรมา แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูอ่ะ จะช่วยพ่อยังไงเพราะว่าช่วงนั้นตอนที่หนูรู้ว่าพ่อป่วยอ่ะหนูยังอายุประมาณ17ที่หนูยัง เริ่มเข้าแคสงานหรือว่าแบบว่ายังไม่มีความสามารถอะไรที่จะ มีเงินรักษาพ่อค่ะประมาณ
เห็นบอกว่าคุณพ่อเป็นโรคเกาต์แต่ว่าอาการหนักเหมือนกันถึงขั้นไหนคะแบบแต่ก็ยังเดินได้ใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหมคะ
พ่อยังเดินได้ค่ะใช่ พ่อ ขับมอเตอร์ไซค์ตอนที่พ่อมาอยู่กับ ทางคุณย่าฝั่งแม่เขาก็จะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกินในของที่เขาอยากชอบแล้วเขาก็ได้อยู่ ในที่ที่มีธรรมชาติมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ ทำในสิ่งที่เขาอยากชอบ
แต่คุณพ่อก็ดูแลตัวเองทานยาทานอะไรปกติใช่ไหมคะ ที่ผ่านมา ไปหาหมอปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันเนี้ยคือเรื่องของทานยาหนูว่าเขาก็ทานยามาเป็นเวลานานค่ะ
อืมที่ผ่านมาเราก็ได้มีการอัปเดตคุณพ่ออยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาคือจะมีโทรคุยกับพ่อค่ะแล้วก็วันไหนที่หนูขึ้นไปที่อำนาจเจริญก็จะไปหาพ่อค่ะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดนี่คือเพิ่งซื้อทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเออทีวีเพิ่งเสียนะแล้วเราก็เลยแบบ วิดีโอคุยกับพ่อ
อืม
แล้วก็พี่ชายก็เป็นคน ขึ้นไปหาพ่ออะไรเงี้ยไปซื้อให้แต่ว่า อันนี้อ่ะ หนูตอนแรกหนูคิดว่าพ่อป่วยจากโรคแล้วเสียชีวิตแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะคือพ่อ เกิดอุบัติเหตุ พ่อกำลังจะถอดเสื้อแล้วมีรอยแผลที่หัวก็คือเขาน่าจะล้ม ฟาดที่กับ เตียง ตรงขาเตียงที่แบบมันอันนี้ค่ะแล้วก็เลย แล้วตอนนั้นหนูก็ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแล้ว เป็นวันที่หนูไปร่วมแสดงความเสียใจ กับพี่ๆนักแสดงช่อง แล้ว มันคือวันที่11แล้วก็คือทราบว่าพ่อเสียชีวิตวันที่12ในคืนตอนนั้นเพราะว่า ทางโรงพยาบาลทางตำรวจเขาบอกเวลาที่พ่อเสียค่ะ ก็เลย แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าพ่อได้จากไปแล้วค่ะ ก็รู้แค่ มีพี่ไปรษณีย์ที่เขา ไปส่งของแล้ว ไม่มีการตอบ ก็เลยมีพี่ไปรษณีย์เนี่ย ที่พ่อจากไป2 วันแล้วเขาก็ได้รู้แล้วก็คือทางป้าเขาก็ไปหาไปดูอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นเลยอ่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปกินของอะไรในเมือง ในอำนาจเจริญอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็ ค่ะทราบแค่นี้
ก็คือตอนนั้นคือต้องขออนุญาตนะคะคุณพ่ออยู่คนเดียวใช่ไหมเลยไม่มีใครเห็นก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพ่ออยู่คนเดียวค่ะ พ่ออยู่คนเดียวในบ้าน แต่ว่ารอบๆจะมีเพื่อนบ้าน มีป้ามีอะไรที่เขาแบบวันนี้มงคลอยากกินอะไรหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ พอวันนั้นอ่ะพ่อบอกว่าอยากกินข้าวผัดแล้วคนที่เขากำลังแบบว่า จะผัดข้าวให้พ่อเขายังเตรียมหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากที่ทาง
แต่พ่อก็ไปก่อน
หลังจากที่ญาติทราบอันนี้คือทางญาติเป็นคนแจ้งมาทางเก๋ไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ว่าคุณพ่อจากไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ณตอนนั้น ณตอนนั้นพอเราทราบเรื่องค่ะเก๋กับพี่ชายปรึกษากันยังไงบ้างคะ
ก็ พอหลังจากที่ทราบก็พี่ชายก็ไป รับ นำร่างพ่อมาที่กรุงเทพเพราะว่าพ่อเกิดแล้วก็โตที่กรุงเทพมาโดยตลอดแล้วก็ เป็นช่วง5 ปีที่ผ่านมาที่หนูรู้สึกว่าเขาก็ได้ไปใช้ชีวิตที่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ในที่ที่ธรรมชาติแล้วบ้านตรงนั้นที่อยู่ที่หนูบอกว่าพ่องั้น พ่ออยากอยู่ที่นี่ไหมล่ะอยู่ใกล้ๆกับบ้านยายเป็น ข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าก็คือเป็นแม่น้ำแล้วเขาก็มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจเขาก็จะขับรถไปกินไปทำอะไรที่เขาอยากทำนะคะ
จริงๆคุณพ่อเลือกที่จะแบบขอไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต่างจังหวัดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าแบบ
พ่อ เราเห็นด้วยแล้วเราขอพ่อว่า ถ้าหนูอ่ะจะต้องอยู่กับพ่อตลอดอ่ะ แล้วหนูจะหาเงินจากตรงไหนหนูก็ต้องทำหน้าที่ของหนูให้ดีมันเหมือนเป็นช่วงชีวิตที่หนูอ่ะก็กำลังเข้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว หนูขอบอกว่าอยากให้พ่ออยู่ในที่ที่มีคนดูแลพ่ออย่างเงี้ยแต่พ่อบอกพ่อไม่เอาค่ะพ่ออยากอยู่อิสระของพ่อเพราะว่าเขารักสันโดษเขาอยากอยู่ ในที่ที่เขาแบบอยากทำอะไรอยากไปไหนก็ได้ค่ะ
อืม ตอนนี้เรายังมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ไหม ว่าก็น่า
ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ไหมอ่ะหนูรู้สึกว่า วันที่ พ่อไป เรา ไม่รู้แล้วเรา ไม่ได้อยู่ ข้างเขาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องเจ็บ คือหนูคิดให้กำลังใจตัวเองว่าอย่างน้อยอ่ะ เขาก็ไม่ต้องเจ็บมาเป็นโรค ที่แบบเจ็บปวดเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาอยากหายแต่หนูอ่ะไม่รู้ว่าหนูจะช่วยให้เขาหายยังไงได้บ้าง สิ่งที่หนูทำได้ก็คือหนูต้องทำหน้าที่ของหนูแล้วก็ ดูแลคนในครอบครัวเท่าที่หนูทำได้หนูทำให้เต็มที่ที่สุด ค่ะ
ต้องขออนุญาตนะคะกับหลายๆคนถ้าที่เขาไม่เข้าใจอาจจะคิดอะไรไปที่มันอาจจะเกินความเป็นจริงไปอะไรเงี้ยเก๋ไก๋อยากจะ พูดอะไรกับ คนที่เขาเข้าใจผิดบ้าง
สำหรับคนที่อะไรนะคะ
เข้าใจเราผิดไปในหลายๆเรื่อง
เข้าใจเรา อ๋อเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเข้าใจในแบบของตัวเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่หนูไม่ได้อยู่ในวันที่พ่อเสีย แล้วก็ แต่
เราก็ทำหน้าที่ของเรามาตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดมาโดยตลอดแล้วก็ ไม่มีใคร อยากอยู่แบบ ใครๆก็อยากอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะใช่ แต่ว่าถ้ามันไม่เกิดแบบนี้ขึ้นอ่ะ พ่อเขาก็ได้สอนให้หนูอ่ะโอเค เข้มแข็งตั้งใจเรียนถ้าเราเรียนเรามีความรู้เราก็ทำงานหางานอย่างน้อยเราได้ช่วยในแบบของเราอันนี้อะค่ะที่หนูรู้สึกว่า พ่อได้มอบพลังอันนี้ให้กับหนูค่ะ
สิ่งที่คนเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์เราหนูแบบ
สิ่ง ค่ะ
ตอนนี้มันทำให้หนูเครียดหรือทุกข์ใจยังไงบ้างคะ
อ๋อ สิ่งที่คนเข้าใจผิดจริงๆหนูว่าไม่ได้อ่านตรงนั้นมากแต่ว่ามีคนเข้าใจในแบบของเขาหนูก็แล้วแต่คนเขาจะคิดเลยค่ะแต่ว่า คนรอบๆไม่ว่าจะตัวหนูเองหรือว่าจะเป็น พี่ๆหรือว่าแม่หรือญาติๆที่รู้จักคือเขาก็ เขาไม่ได้ เขา ไม่ได้เห็นในส่วนของเราหรือเปล่าหนูไม่รู้หรือคนที่เขาคอมเมนต์เขาไม่ได้เห็นในส่วนที่เราทำแล้วก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็เข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรค่ะ
อืม
ที่เขาจะคอมเมนต์หรือว่าคิดแบบนั้น
อืม
ค่ะ
ได้คุยกับพี่ชายไงบ้างคะ เพราะพี่ชายก็ออกมาปกป้องเก๋ไก๋แหละก่อนหน้านี้ว่ามันไม่จริงนะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็พี่ชาย ก็เขาก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่ามีน้องสาวคนเดียวเขาก็ทำ ในเต็มที่ในรูปแบบของพี่ที่เขาจะทำได้เขาก็ เขาก็รู้ว่าเราทำอะไรเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ค่ะ
อยากพูดถึงอะไรกับคุณพ่อบ้างอยากพูดถึงอะไร
อ๋อค่ะ
อยากพูดกับถึงท่านบ้าง
ถ้าถามว่าอยากพูดถึงอะไรถึงพ่อหนูว่า เป็นช่วงที่ พ่อได้ อยู่อย่างมีอิสระแล้วตอนนี้คือพ่อหลับสบาย ที่สุดแล้วในชีวิตหนูก็ ขอให้พ่อ ได้หลับสบายแล้วหนูก็จะ ได้ส่ง ของกินที่พ่ออร่อยแล้วโดยที่พ่อไม่ต้องเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พ่อเป็นห่วงอะไรเรามากที่สุดคะที่ผ่านมาด้วยความที่เป็นลูกสาวเป็นลูกเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าถามว่าพ่อเป็นห่วงอะไรมากมากมากที่สุดเหรอคะ
หรือว่าเราดูแลตัวเองได้แหละพ่อก็เลยแบบ หายห่วงอะไรอย่างเงี้ย ลองคิดอย่างนั้นไหม
หนูคิดว่า พ่อก็คงรู้สึกว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยเนาะ แต่ว่า อาจจะ พ่ออาจจะไปรออยู่ที่ดาวดวงอื่น ล่ะค่ะ เขาก็คง มีภูมิใจที่โอเคเราดูแลตัวเองได้ ก็
วิธีการหลังจากนี้ค่ะ การจัดงานต่างๆลอยอังคารอะไรอย่างเงี้ย หนูจะเตรียมไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมี <coughs> เดี๋ยวจะมีค่ะไปลอยอังคาร ก็พี่ จ๋า
สถานที่เป็นที่ไหนเอ่ย
สถานที่ค่ะเป็นสมุทรยังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไป ลอยที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ สมุทรปราการ
อันนี้เป็นความตั้งใจของครอบครัวใช่ไหมคะที่อยากจะเอา อัฐิพ่อไปลอยอังคาร
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้าย คนที่ฝากกำลังใจมาให้เก๋ไก่ค่ะในวันที่แบบ ยากลำบากเนาะของครอบครัวอะไรเงี้ยอยากจะขอบคุณทุกคนยังไงบ้างที่เป็นห่วงส่งกำลังใจมา ใช่หลายๆท่าน
อ๋อค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เขาเป็นห่วงเราแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ ต้อง
เดินหน้าต่อไป
เดินหน้าต่อไปเพราะว่าพ่อได้ให้พลังตรงนี้ให้เรา อยู่ตรงนี้ อย่างเข้มแข็ง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนขอบคุณนะคะ